สวัสดีค่ะทุกคนโกโก้ techyladygogo นะคะ วันนี้เปลือยผิวมาเลย เพราะว่าตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องลองใช้แป้งใหม่ของคนไทยนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ค่ะ แป้ง Bonae Two Way Wonder Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สองบวกนะคะ เป็นแป้งผสมครีมรองพื้น ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ แล้วก็เนื้อแป้งเขาจะเนียนละเอียดติดทนแล้วก็กันน้ำด้วย มีส่วนผสมของสารกันแดด เพราะว่ามันมีรองพื้นในตัวมันก็สามารถปกปิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยดูเป็นธรรมชาติคุมมันด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักแล้วจะมาลองทาให้ดูกันในคลิปนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาดูกล่องกันนะ กล่องเขาเป็นแบบนี้สีชมพูแล้วก็เป็นลายดอกไม้นะคะ แป้งตัวนี้มีทั้งหมดสองสีก็คือ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์หนึ่ง จะเป็นสำหรับผิวขาว ศูนย์สอง สำหรับผิวสองสีค่ะ นะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีบอก ส่วนผสมคุณสมบัติ แล้วก็แป้งอันนี้ผ่านอย.แล้วนะคะ เลขอย.เขาก็จะอยู่ข้างล่างนี้ เลขที่ใบรับแจ้งอันนี้นะคะ ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนไม่ผ่านอย.โกโก้ก็ไม่มารีวิวนะคะ โอเค พอแกะกล่องออกมาเนี่ย ก็เป็นตลับ แบบนี้ เป็นเหมือนกับโบเก้ดอกไม้นะคะ แล้วก็ เขียนตรงนี้ว่าบอนเน่นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เป็นช่องระบายอากาศนะคะ เขียนเบอร์แป้งไว้ด้วย ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง ด้านในก็เป็นแบบนี้ เป็นตลับกระจกนะคะ แล้วก็มีเนื้อแป้ง แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพัฟฟองน้ำ สีขาวๆแบบนี้ค่ะ มาดูสีแป้งกันบ้างนะคะ อันนี้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สำหรับผิวขาว สำหรับผิวสองสี เดี๋ยวลองมาลองบนหน้าดูว่าสีไหนจะเข้ากับโกโก้นะคะ วิธีลองนะคะก็คือปาดลงบนผิวนะคะ บริเวณตรงกรอบหน้าตรงนี้ อ่ะ อันนี้ลองเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ก่อน อ่ะ เรามาลอง ศูนย์สอง กันข้างๆนะคะ ก็คือสี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะออก ขาวอมชมพูนิดๆ ส่วน ศูนย์สอง มันจะออกเป็น เนื้อๆนะ จริงๆแล้วผิวโกโก้เนี่ยขาวเหลืองจริงๆก็ใช้ได้ทั้งสองสีนะคะ แป้งบอนเน่เนี่ยเขาเป็นแป้ง full coverage ก็คือสามารถปกปิดได้ตั้งแต่ระดับปานกลางถึง full เลย ปานกลางก็คือใช้แบบแห้งนะคะ หรือใครอยากได้แบบ full coverage ก็สามารถทาทับไปจนได้ coverage ที่ต้องการนะคะ หรือว่าจะใช้ฟองน้ำเนี่ย ชุบน้ำนะคะ แล้วก็พัฟไปบนใบหน้านะคะ มาดูผิวหน้าของโกโก้ก่อน ก็มีรอยกระนะคะ มีรอย คล้ำตรงใต้ตาหางตานะ โอเค เดี๋ยวจะมาลองครึ่งหน้าด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ให้ดูก่อน ใช้เบอร์สองแล้วกัน จะใช้วิธีทาหรือใช้วิธีพัฟก็ได้นะคะ อันนี้โกโก้ทาบนหน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีกันแดดอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดในวันธรรมดาง่ายๆเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ step เดียวไปเลย แต่วันไหนที่เกิดต้องโดนแดดก็ทากันแดดหรือสกินแคร์ก่อนก็ได้ค่ะ เห็นไหมเออแป้งเขาเนื้อละเอียดนะ ดูเนียนขึ้นมาเลยอะ มาหน้าเนียนละเอียดขึ้นมาเลย โอเค เหลือรอยใต้ตานะ โอเคนะคะ คือแบบว่าเนื้อละเอียดทาง่าย จะทากดหรือทาปาดก็ทาง่ายไม่เป็นคราบเลยนะ เนี่ยดูสิ รอยใต้ตรงใต้ตาดูดีขึ้น อันนี้คือแบบทาแบบแห้งนะคะ ตรงไหนอยากจะปกปิดมากก็ย้ำๆลงไปหน่อย เฮ้ย ดีเลยอะ ด้านนี้ทานะคะ ด้านนี้ไม่ได้ทา ต่างกันเลยเนาะ ขอถ่ายรูปลงบล็อกหน่อย โอเค กลับมาแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะใช้แบบชุบน้ำนะ ชุบน้ำ เอาฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำให้เปียกๆ หมาดๆนะคะ เพราะว่าด้านนี้โกโก้มีรอยแผลตรงตา แล้วก็มีจุดด่างดำเยอะกว่า ก็เลยอยากจะลองแบบ full coverage แบบใช้น้ำดูบ้างนะคะ ตอนนี้โกโก้ไม่ได้เปิดโหมดหน้าเนียนบนกล้องนะ ทุกอย่างเป็นของจริง no retouch นะคะ พอเวลาชุบน้ำแล้วการปกปิดมันก็จะดีขึ้นเนาะ อย่างที่ย้ำเลยเพราะเป็น full coverage แต่ว่าพอเวลามันโดนน้ำเนี่ยมันก็เวลาเกลี่ยมันจะไม่ลื่นเท่ากับแบบแห้งนะ แต่มันก็เกลี่ยง่ายอยู่นะ โกโก้ใช้วิธีแบบว่า tap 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 แบบเนี้ย ไม่ปกปิดดี full coverage จริงๆนะคะ ตรงไหนที่มีรอยแผลเป็นก็เน้นย้ำลงไป รอยกระจุดด่างดำ ย้ำลงไปนะคะ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ก็ด้านที่ ใช้แบบชุบน้ำก็ เนียนปกปิด full coverage จริงๆนะคะ ดูเนียนกว่าอีกครั้ง ข้างนี้ก็เนียนแล้วนะ ข้างนี้เนียนกริบเลยนะคะ ดูใกล้ๆ รูขุมขนรูขุมขนอะไรเงี้ยแทบจะไม่เห็นเลยอะ โดยส่วนตัวแล้วนะโกโก้ชอบการปกปิดแบบด้านนี้นะคือแบบชอบแบบว่าให้มันแบบแน่นๆหน่อยแต่ด้านนี้ก็ไม่เลว ชีวิตประจำวันทาทุกวันก็ทาแบบนี้ โอเคเขาบอกว่ามันมีคุณสมบัติกันน้ำนะคะเราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะคะใช้น้ำแร่ ฉีดให้เปียกเลยแล้วมาดูกันว่ามันกันน้ำไหม อืม <laughs> มาดูกันใกล้ๆ เห็นไหม ไม่ละลายค่ะ กันน้ำจริงๆนะนี่เอามือลูบก็ไม่ไม่ติดมือออกมานะนี่ แล้วพอยิ่งโดนน้ำยิ่งรู้สึกเหมือนกับมันจะ ยิ่งเนียนละเอียดขึ้นนะคะ คุณสมบัติกันน้ำให้ผ่านนะคะเดี๋ยวก็ก็ขอตัวไปแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดนึงให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันค่ะโอเคแต่งแบบเบาๆนะคะแล้วใช้เบอร์สองไปแล้วมีแป้งอีกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอาไว้ทำอะไรนะคะเราก็สามารถใช้แป้งที่มันขาวกว่าเนี่ยมาทำเป็นไฮไลท์บนหน้าได้นะคะโกโก้ก็จะมาทาบริเวณสันจมูก เนี่ยมันขาวมันก็ทำให้ตรงนี้พุ่งขึ้นมานิดนึง ปลายจมูก แล้ว blend blend ดีๆนะคะ blend ใช้ด้านที่เป็นใช้ด้านฟองน้ำที่ไม่มี แป้งก็ได้นะคะ เห็นไหมจมูกเด้งเลยเน้นตรงนี้นิดนึง อยากให้ตรงไหนขาวพุ่งก็ใช้แป้งที่อ่อนกว่า ลงเท่านั้นเองนะคะโหนกคิ้ว เป็นการ clean clean โหนกคิ้วให้แบบว่า คิ้วสวยคมด้วยนะคะ หรือจะไฮไลท์บริเวณ โหนกแก้มก็ได้ ตรงนี้อ่าตรงนี้ขาวกว่าตรงอื่นนะคะหน้าได้ดูมีมิติ จริงๆใช้เบอร์เดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดใครมีแป้งสองเบอร์ก็เลยมาแชร์เทคนิคนิดนึงอ่า โอเคแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะเรามาสรุปรีวิวแป้ง Bonae นี้กันนิดนึงนะคะเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นเหมาะกับทุกสภาพผิวอ่ะโกโก้ผิวมันถึงผิวผสมนะคะก็ใช้ได้ใครผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้อันนี้จริงนะคะเนื้อแป้งเนียนละเอียดเมื่อกี้ลองดูแล้วก็เนียนละเอียดนะคะแล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ด้วย ติดทนนานและกันน้ำได้เมื่อกี้ก็ลองฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปแล้วนะคะโดนน้ำแล้วยิ่งสวยนะคะถ้าเกิดว่าใครเหงื่อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แป้งดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอันนี้จริงปกปิดริ้วรอยและจุดด่างดำได้อย่างมหัศจรรย์เป็นธรรมชาติทั้งยังควบคุมความมันและป้องกันแสงแดด ปกปิดริ้วรอยดีนะคะริ้วรอยตรงเนี้ยตรงกระเนี้ยก็หายหมดเลยนะคะเรื่องความมันเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาสรุปอีกทีในบล็อกแต่ว่าคุณสมบัติควบคุมความมันเนี่ยเขาเคลมมาด้วยนะคะก็เชื่อได้นะคะแล้วก็ป้องกันแสงแดดก็ตามที่ตลับเขียนไว้เลยนะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สองบวกนะคะ โดยจากส่วนผสมแล้วเนี่ย มันมีไทเทเนียมไดออกไซด์มันก็กันแดดได้จริงอยู่แล้วนะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวโกโก้จะใส่ไว้นะคะ แล้วยังไงพบกับโกโก้ได้ใหม่ โกโก้ก็จะหยิบแป้ง Bonae เนี่ยมาแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ให้ดูกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยดูได้ในบล็อกนะ มีรูปเพิ่มมีอะไรเพิ่มนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ชมมาจนจบนะคะ แล้วพบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ